สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 24 ค่ะ วันนี้นะคะก็มีออกรถอีกหนึ่งคันค่ะ ฤกษ์ดีมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้า นะคะ คุณเอื้อมพรค่ะ จากนครปฐมนะคะ มารับรถสวยๆ คันนี้เป็นปี 2015.16 เครื่อง 3,000 แต่ง VIP เต็มค่ะ เป็นอีกคันหนึ่งที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ออปชั่นเต็มค่ะ นะคะ ระบบไฟนะคะต่างๆสวยงามค่ะ เบาะ VIP 3 แถว ภายในแต่งใหม่ทั้งคันค่ะ คันนี้เป็นสีเทา อันนี้เราไม่ได้เปิดระบบไฟครบนะคะ เปิดบางจุด สวยงาม ตอนนี้ลูกค้าก็ได้ฤกษ์นะคะ ไหว้แม่ย่านางค่ะ ต้องขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่มาใช้บริการสาขาสามโคกปทุมค่ะ คุณเอื้อมพรและ ครอบครัวค่ะ ค่ะ คุณพ่อคุณแม่มาด้วยนะคะ
อย่าจับเนี้ย อย่าเล่นอย่าเล่นเฉย
สวยงามมากๆค่ะ คุณลูกค้าเครดิตดีมากเลยนะคะ จัดวันเดียวผ่านเลยค่ะ ให้คุณพ่อ นะคะ เป็นคน ไหว้นะคะ เป็นคนขับ ขอให้เป็นรถนำโชคเฮงๆรวยๆค่ะ คุณลูกค้าก็ไหว้แม่ย่านางอยู่นะคะ คุณลูกค้าได้เริ่ม ขยับรถแล้วนะคะ 9:09 น.ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ คุณเอื้อมพรจากนครปฐมค่ะ ได้รถสวยๆถูกใจไปใช้งานกันนะคะ ในครอบครัวค่ะ เนื่องจากว่าคุณลูกค้ามีสมาชิกในครอบครัวเยอะนะคะ ก็เลยอยากได้รถตู้ไปใช้ ถูกใจมากๆนะคะ คุณลูกค้าได้ฤกษ์ขยับรถแล้วค่ะ 9:09นะคะ ฤกษ์อันเป็นมงคลค่ะ
ออกเลย
ขอให้เป็นรถนำโชคนะคะ เฮงๆรวยๆ ใช้แล้วมีแต่ความสุข เดินทางปลอดภัยค่ะ